ครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Hub ยู เอส บี นะครับ ซึ่ง Hub ยู เอส บี ตัวนี้เป็นอุปกรณ์แต่งโต๊ะคอมที่ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับ ก็แล้วก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมได้พยายามตามหา Hub ยู เอส บี มาค่อนข้างนานมากแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในแบรนด์ท้องตลาด มันก็จะมีหน้าตาแบบประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่ามันก็ดูไม่ค่อยเข้ากับโต๊ะคอมของผมนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากได้อะไรแบบนี้ ซึ่งผมก็มีปัญหาหนึ่งก็คือทุกครั้งที่เวลาผมต้องรีบออกไปข้างนอก เวลาผมต้องปิดคอมใช่ไหมครับ ผมต้องมานั่งถอดปลั๊กไฟ อาร์ จี บี ถอดปลั๊กไฟสายไฟแต่งคอมทุก สามสี่ เส้น ซึ่งมันไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับ ผมก็เลยต้องการฮับ ยู เอส บี ที่มีปุ่มเปิดปิดสวิตช์นะครับ จนมาเจอเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งหน้าตาของมันก็คือค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับ ผมเชื่อนะว่าทุกคนที่แต่งคอมต้องมีปัญหานี้เหมือนกันหมดก็คือพอร์ต ยู เอส บี มันอาจจะไม่พอนะครับ ผมก็เลยมาเจอเจ้าฮับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ในกล่องก็จะแถมสาย ยู เอส บี ซี มาด้วยนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างสั้นผมก็เลยไม่ได้ใช้ นี่ครับ นี่คือหน้าตาของมันนะครับ ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าตัวที่ผมซื้อมาเป็น โอ อี เอ็ม นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่เข้าใจว่า โอ อี เอ็ม ก็คือเป็นเหมือนเป็นแบรนด์ที่ก๊อปแบรนด์ใหญ่อีกทีนึงนะครับ แบรนด์ลูกที่ก๊อปแบรนด์ใหญ่อีกทีนึง ซึ่งตัวนี้ต้นฉบับของมันก็คือ Elecmaker นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์แต่งคอมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวต้นฉบับมันก่อนนะครับ นี่คือตัวต้นฉบับของมันนะครับ ซึ่งของ Elecmaker มันมีสองรุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่เป็นฮับ ยู เอส บี ที่สามารถซิงค์ข้อมูลก็คือสามารถเสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดได้ แล้วก็มีจอมีจอเหมือนเจ้าตัวนี้นะครับ บอกโวลต์บอกวัตต์กินไฟนะครับ แต่สำหรับผมผมค่อนข้างว่ามันเกินการใช้งานของผมไปหน่อย เพราะผมแค่ต้องการแบบมีสวิตช์เปิดปิดก็พอ ผมไม่ได้ต้องการจะเสียบเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าแฟลชไดรฟ์นะครับ ถ้าใครที่ต้องการเสียบเมาส์คีย์บอร์ดแฟลชไดรฟ์ก็ให้จัดเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างรู้สึกว่ามันอาจจะแพงไปหน่อย เพราะว่า Hub ยู เอส บี ราคาพันหนึ่งมันก็ค่อนข้างแพงไปหน่อย แล้วก็มีรุ่นที่เหมือนแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่สามารถจ่ายไฟ เอ้ย พูด พูดผิดนะครับ ก็คือไม่สามารถ sync ข้อมูลได้ ไม่สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ จ่ายไฟได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าใครที่จะเอาไปเสียบ อุปกรณ์การใช้งานจ่ายไฟเฉยๆก็ให้จัดเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคาประมาณสามร้อย สามร้อยนิดๆนะครับ ถ้าใช้โค้ดส่วนลดก็เหลืออยู่ประมาณสองร้อยนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างคุ้มมากนะครับ เพราะว่า body มัน เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็คือค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะครับ สำหรับ hub ยู เอส บี อันละสองสามร้อยนี่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มนะครับ อาจจะจ่ายไฟไม่ได้ ซึ่งหน้าตาของมันก็ถ้าใครที่เคยดูหนังก็จะเห็นนะครับว่าหน้าตาของมันจะเหมือนแผงควบคุมของเฮลิคอปเตอร์นะครับ เป็นสวิตช์กิ๊กๆนะครับ ก็คือเหมือน ที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์ ของคอนโซลเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูการใช้งานคร่าวๆนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูการใช้งานนะครับ นี่นะครับก็คือไฟในห้องผมมันตอนนี้มันดับอยู่ใช่ไหมครับ ส่วนไฟที่ sync อยู่ข้างหลังจออันนั้นเชื่อมต่อเข้ากับ พี ซี โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้พึ่งไฟเลี้ยงจ่ายแยก ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้ผมได้เสียบใช้งานไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ไฟในห้องผมก็ติดหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็คือ สำหรับคนที่มีปัญหาเหมือนผมนะครับ ก็คือไม่ต้องอยากมานั่งถอดปลั๊กออก มานั่งถอดสายออกก็ ฮับตัวนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากเลยนะครับ ซึ่งหน้าตามันก็ดูค่อนข้างจะเรโทร ค่อนข้างสวยเลยใช่ไหมครับ ก็ถ้าใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ก็สามารถไปจัดกันได้นะครับ ถ้าใช้โค้ดส่วนลดก็เหลืออยู่ประมาณสองร้อยนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มราคามากเลยนะครับสำหรับฮับ ยู เอส บี ตัวนี้ มี body เป็นอลูมิเนียมด้วย